ก็ได้อะงั้นฉันจะกินก่อนนะเพราะมันเล็กที่สุด มันต้องผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถึงจะเล็กก็ตาม แต่ฉันก็รู้สึกถึงมันอยู่ดีอะพวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ยอ๋อฉันมีบรอกโคลีอยู่ที่ปากงั้นเหรอ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว ใครต่อไปอะ เฮ้อไม่ใช่ฉันนะ ทีน่าต่างหากเร็วเข้าจัดการเลยเพื่อน
Fine.
โอ้ยฉันไม่ชอบบรอกโคลีเลยอะมันแย่มากแถมกลิ่นก็เหม็นเขียวด้วย งั้นมันลอง เออน่าขยะแขยงฉันไม่อยากกินมันอีกแล้วอะ ค่ะ ออสการ์นายหัวเราะอะไรกันเนี่ยนายมีอันที่ใหญ่ที่สุดนะเร็วเข้าอย่าเพิ่งดีใจสิ เดี๋ยวฉันจะจัดการของฉันให้เร็วที่สุด คอยดูนะ ถึงมันจะยากก็ตามเถอะแต่ฉันต้องทำให้ได้ เห็นไหมกินหมดแล้ว เออ ก็ดีใจที่เล่นกับพวกเธอนะ ไปก่อน เอ้ย ไม่ปล่อยฉันเหรอแต่ว่าฉันต้องกินสินะอย่าเพิ่งกดดันสิ
Fine.
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างอะ มีไอเดียเจ๋งๆแล้ว
Bingo.
ถ้าฉันคั้นเป็นน้ำบรอกโคลี่ล่ะ What? นี่มันต้องสนุกแน่ เพราะฉันแข็งแรงฉันทำได้ เป็นไงฮะตลกจัง บางทีน้ำผักจะยากน้ำกับบรอกโคลี่สีเขียวๆก็ได้นะ เป็นไงเยอะมากเลย ฉันเริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาลอง เอ้ย น่ากลัว ออสการ์แล้วนายชอบน้ำบรอกโคลี่ไหม อร่อยเหรอ จริงปะเราไม่อยากเชื่อเลยกันต่อไหม แต่เดี๋ยวก่อน ออสการ์เป็นอะไรไป นายโอเคไหม เอวน่าขยะแขยงจริงๆ ทีน่าแม่จ๋าเธอเป็นอะไรไป โอ้จูลี่ก็ด้วย ออสการ์ลมหายใจของนายมันเกินต้าน อยากรู้จังเลยพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนล่ะ
Okay.
โอ้ทีน่าโชคดีจัง เธอได้เยลลี่ลูกตาหนึ่งอันเจ๋งมาก แล้วออสการ์ล่ะ โอ้ว้าวนายได้ใหญ่กว่า
Oh, yes?
โอ้โห จูลี่ เธอได้เยลลี่ลูกตามันเริ่มเลยเหมือนตายักษ์นะฮะ ทีน่าอย่าเพิ่งน้อยใจของเธอจะอร่อยที่สุดก็ได้นะ อย่าเพิ่งหัวเราะทีน่าสิ ทีน่าเร็วเข้ารีบกินพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันอร่อยที่สุดนะ อะไรอะทีน่าเยลลี่หายไปไหนแล้ว เกิดอะไรขึ้น ต้องช่วยเธอหรือเปล่า โอ้ เธอทำได้ยังไงเนี่ย นักมายากลไม่เผยเคล็ดลับหรอกนะ อร่อยจัง สุดยอดไปเลย น่าเสียดายที่มีแค่นี้เองอะฉันอยากกินมากกว่านี้ บางทีนายอาจจะแบ่งให้ก็ได้นะ แบ่งเหรอ ไม่มีทางหรอก อย่าทำให้ฉันขำดีกว่านะ เธอต้องการอะไร ไม่ต้องขอเลย อย่าเรียกลูกตาเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะเธอได้กินของเธอไปแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว งั้นก็เอาไปสิ เอาไปเลย ฉันไม่ให้หรอก <laughs> ฮ่านายมันแล้วที่สุดอะไรกัน นายแกล้งฉัน แลบลิ้นใส่ด้วย เอาลูกตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ เอามานะ เอาคืนมาออสการ์ ดูเหมือนว่ามันจะแบ่งเป็นสองส่วนแล้ว เพื่อนๆระวังด้วยนะ ฉันบอกแล้วมันจะหักเป็นสองส่วน ฉันเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะไม่ยุติธรรมเลย เมื่อกี้ยังเป็นลูกตาที่เจ๋งและใหญ่ที่สุด ออสการ์ไม่ต้องร้องนะ ฉันคืนให้ก็ได้ อ๋อฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะให้ช้อนกับนายเอาไปสิ มีไว้ทำไมเหรอ ก็กินยำอร่อยๆไงไอ้โง่ จริงด้วยต้องมาลองกัน โอ้โห ดูสิมันดูน่าอร่อยมาก อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วเยลลี่เป็นยังไงบ้าง สุดยอด อร่อยจนแทบกลืนลิ้นตัวเองเลยเนี่ย จูลี่เริ่มได้แล้ว ในที่สุด อร่อยจังเลย ฉันชอบเยลลี่ลูกตา มันอร่อยมากๆ จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ เธอรีบไปหรือเปล่าอะ เพื่อนๆ ฉันมีปัญหาแล้ว ช่วยฉันด้วย ฉันออกไม่ได้ ฮะ หน้าเธอกลายเป็นเยลลี่ไปแล้วมันดูตลกดี แต่เดี๋ยวก่อนนะทีน่า จูลี่ติดอยู่ในเยลลี่ เราต้องช่วยเธอ ทีน่ามาร่วมมือกันเร็ว โอ้ไม่นะ เยลลี่ของฉันไปไหนไปแล้ว ฉันยังกินไม่เสร็จเลย กลับมาหาฉัน โอ้มันกลับมาแล้ว แต่ตอนนี้มันแหลกเป็นชิ้นๆเลยอะตอนนี้มีตั้งหลายชิ้น แต่ว่าเก็บให้ฉันกินบ้างสิ อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้โห เบอร์เกอร์ชิ้นโตๆฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วของคนอื่นๆล่ะ จูเลียเธอได้อะไร โอ้โห เบอร์เกอร์ชิ้นเล็กแบบนี้ มองแทบไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นตา ครั้งนี้เธอโชคร้ายมากเลยนะสาวน้อย ไม่ยุติธรรม ใช่แล้วเล็กจิ๋วเดียวเอง แล้วออสการ์ล่ะ มาดูกัน เป็นเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดาก็ดูน่ากิน จูลี่เธอเริ่มก่อนนะ ก็ได้ แต่ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันมองไม่เห็นเบอร์เกอร์แบบนี้เลย เพราะงั้นต้องเปลี่ยนเป็นลุคนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย นี่ไงเบอร์เกอร์ของฉัน ฉันเจอมันแล้ว งั้นก็มาลองกัน ว้าว อร่อยมาก แต่ว่าหมดแล้วออสการ์ตอนนี้ตานาย โอ้ ในที่สุดฉันกำลังหิวมากๆเลย งั้นมาลองกันตั้งใจดูให้ดีๆนะ ฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ได้ในคำเดียว หมดแล้ว สุดยอดเลยใช่ไหมเจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันศึกษาเรื่องนี้มาตั้งนาน โอ้ โทษที ฉันมักเป็นแบบนั้นจากกินเบอร์เกอร์ ทีน่าเหลือเธอคนเดียวแล้วกับเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์ มันใหญ่เกินไปอ่ะ แต่จะกินยังไงให้สะดวกที่สุดอ่ะ ลองกัดตรงนี้แล้วกัน พอ ได้มาแค่ผักสลัดเท่านั้นอ่ะ แล้วจะกินยังไงดีเนี่ย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ฉันมีส้ม อ๋อ ฉันมีมีด ทีน่าลองหั่นดูสิ ว้าว เป็นความคิดที่สุดยอดมาก งั้นก็มาลองกัน อ๋อ ดูเหมือนว่าส้อมกับมีดของพวกเธอเล็กเกินไปสำหรับเจ้ายักษ์นี้คงต้องหั่นอีกนาน เราต้องการอะไรที่ทรงพลังมากกว่านั้น มาลองกัน ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่มันไม่ได้ผลนะใครมีความคิดอื่นอีกไหมอะ ฉันได้อะไรเจ๋งๆได้แล้ว ต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าของพ่อฉัน พ่อใช้มันตัดไม้ และพ่อเคยสอนฉันใช้มันด้วยนะ ตอนนี้มาตัดเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่กันเลย เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เพื่อนๆใกล้ได้แล้ว อีกนิดเดียว ในที่สุด แบบนี้แหละ โอ้เพื่อนๆ พวกเธอมีอะไรติดหน้า ช่างเถอะ มาชิมกันดีกว่า โอ้ว้าว มันมีกลิ่นหอมน่ากิน ต้องการอะไร ขอชิ้นเล็กๆได้ไหม อะไร นายอยากกินเบอร์เกอร์เหรอ ไม่รู้สิ แค่นี้ยังไม่พอสำหรับฉันเลยนะ แต่ฉันให้ผักสลัดนายได้นะ กินให้อร่อยล่ะ ตอนนี้มาลองกันดีกว่า โอ้ยขี้งกอะ มาเลย ว้าว นี่มันอร่อยมากเกินบรรยาย สุดยอด ถ้าพวกเธอได้ลองนะ น่าเสียดายจัง นี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันลองกินเบอร์เกอร์สนุกทั้งปีเลยนะเนี่ย โอ้ กินเยอะไปไหม ทีน่าจะกินคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ นี่ไงล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเธอกินอาหารมากเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้แก้ไขได้นะ ต้องออกกำลังกาย ขำอะไรกันนะ ฉันอ้วนขึ้นเหรอ อยากรู้จังเลยว่าทีน่าได้อะไร โอ้โห มันคือ Pop It อันเล็ก แล้วออสการ์ล่ะ ทุกคนคงคุ้นเคยกับขนาดนี้ใช่ไหม มันช่วยให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเล่นมัน ใช่ไหมล่ะออสการ์บอกเราที แล้วจูรี่ได้อะไร เปิดเร็วเข้าตาเธอแล้ว โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอสามารถเล่นมันได้ไม่รู้จบ แต่คนแรกเป็นทีน่านะ ก็ได้ งั้นมาลองกัน ฉันมี Pop It ที่เล็กที่สุด แต่นิ้วของฉันมันใหญ่เกินไปด้วยซ้ำเนี่ย ให้ตายเถอะหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอกันที ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เราสามารถใช้มือเล็กๆแบบนี้เพื่อเล่น Pop It เล็กๆได้ และก็ยังใช้เกาหัวได้ด้วยอีกนะ ด้วยนิ้วเหล่านี้เราสามารถใช้กดปุ่มได้อย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะง่ายมาก น่ารักจัง เธอคิดได้ไง ก็ฉันฉลาดไง ได้ไม่รู้จบเลย เจ๋ง ทีน่าระวังก่อนนี้ได้ไหมมึงกระเด็นมาแล้วนะ ฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นก็มาทำอะไรเจ๋งๆกว่านี้ดีกว่า ฉันนึกอะไรเด็ดๆได้แล้ว ฉันสามารถติด Pop It เป็นกิ๊บได้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นเท่านั้นนะ คอยดู แค่ติดกาวแล้วก็ติด Pop It ที่กิ๊บแบบนี้ มันจะกลายเป็นกิ๊บติดผมสุดเก๋อีกอันนึง
Yes!
เป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหม ทุกคนว่าไง ฉันชอบมันนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอก็ชอบขอบคุณ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ขอเล่นก่อนสักหน่อย รู้สึกผ่อนคลายจังเลย แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆอยู่แล้ว ใช่แล้ว เราสามารถตัด Pop It เป็นเคสสุดใหม่ของโทรศัพท์ของฉันได้ มันต้องออกมาเจ๋งมาก คอยดูนะแค่มีกรรไกรก็ใช้ได้แล้ว อย่าเพิ่งรบกวนสาวๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่ต้องใส่โทรศัพท์เข้าไป เรียบร้อยเยี่ยมมาก Yes! อย่าแตะต้องมันนะ นี่เป็นผลงานจากไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉันเอง แถมยังกดผ่อนคลายได้ด้วย ทีน่าเข้าใจใช่ไหม ฉันเข้าใจ ให้ตายเถอะทุกคนเป็นของเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย แต่ฉันไม่มี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้วฉันนึกออกแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเธอจะต้องทึ่งแน่นอน นี่จะเป็น life hack สุดเจ๋งของฉัน ฉันต้องการเข็มและก็ด้าย ฉันมีทุกอย่างแล้วด้วย จากนั้นเอาด้ายมาร้อยกับเข็ม เรียบร้อยเยี่ยมมาก จากนั้นเราเย็บด้านตรงข้ามเข้าด้วยกัน นี่มันคืองานของกุลสตรีเท่านั้นนะ รู้ไหม โอ้เจ๋งไปเลย แทนแทน และจากนั้นก็ติดสายรัดที่เก๋ไก๋ วิเศษ เป็นกระเป๋าอินเทนใบใหม่ของฉันเองพร้อมแล้ว อย่านะอย่าจับ ไปกด pop it ของบ้าง นี่คือพิซซ่าแช่แข็งสำหรับคุณหนูสุดรวยจูลี่ และพิซซ่าของคนรวยฟีบี มันก็ดูดีมาก ส่วนพิซซ่าของทีน่ามันดูแพงเป็นล้านเลย สุดยอดกลิ่นหรูหราด้วย ดูเหมือนว่าทีน่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ ทีน่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่โยนแบบนั้นเด็ดขาด และมันอร่อยมาก แต่เธอไม่ลองมันด้วยซ้ำ อะไรกันเนี่ย เปลือกหอยมาอยู่ในพิซซ่าได้ยังไงกัน เออ มันดูไม่เห็นน่ากินเลย น่าแข็งจริงๆ อะไรกัน ฉันไม่ชอบมันสักนิด ในนี้มีอะไรกินได้บ้างไหมเนี่ย ทุกอย่างไม่มีรสชาติเลย โอ้ฉันนึกได้แล้ว ฉันต้องการส้อมและก็มีด มันอยู่ในนี้แหละในถุงขยะ ใช่แล้วเจอสักที ฉันสามารถกินได้อย่างคนรวยตอนนี้ ฉันจะกินขอบพิซซ่าอย่างเดียวมันอร่อยที่สุด เพราะที่เหลือมันห่วยมาก นี่มันอร่อยจริงๆ อยากลองไหมล่ะ ไม่เหรอฮะช่างเถอะ ฉันจะกินให้หมดเลย ครั้งนี้ฉันได้ของที่อร่อยจริงๆ ดีจังเลย โอ้ยน่าขยะแขยงอะ ในที่สุด ตาเธอแล้วโอ้ฉันรอตั้งนานนะฉันจะกินให้หมดเลย มันน่ากินมาก โอ้ฉันไม่ต้องการขอบแล้วล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมัน โอ้อะไรเหรอ อยากกินงั้นเหรอ ก็ได้ ถามจริง โอ้พระเจ้า มันก็แค่ขอบพิซซ่านะ ส่วนฉันจะกินพิซซ่าที่เหลือ มันน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆ โอ้สุดยอดไปเลย ฉันกินหมดแล้ว ทิ้งทำไม ฉันจะเก็บกล่องพิซซ่าไว้ มันเอาไว้นอนได้ตอนหนาวๆอ๋อ งั้นตาฉันแล้วใช่ไหมะ โอ้แย่ที่สุด ฉันกินพิซซ่าราคาถูกได้ยังไงเนี่ย แถมแช่แข็งด้วยฝันร้ายชัดๆเลย
No.
โอ้ยฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย เชฟฉันต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ทำให้มันอร่อยด้วยนะคะ ฉันจะจ่ายเงินอย่างงามเลย โอ้เธอมีพ่อครัวส่วนตัวด้วย ก็ใช่แน่นอนอยู่แล้ว เขาคือพ่อบ้านส่วนตัวผู้ช่วย คนทำความสะอาดบ้านและคนทำการบ้านให้ฉัน มาดูกันว่าเขาทำอะไรมาให้ฉัน มันพร้อมแล้วล่ะ โอเค ดูน่ากินขึ้นนิดนึง โอ้ใช่แล้วล่ะ ใส่ผงทองคำลงไปด้วย ฉันกินได้เท่านั้นแค่ต้องมีสีทอง เอาล่ะ มาลองกัน ฮะ มันก็ดูไม่เลวนะ แต่รสชาติน่าขยะแขยงอยู่ดี คนจนกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย หยุดนะ ฉันจะเป็นคนแรก โอ้มันคือสปาเกตตี้เหรอ ดูธรรมดามาก นี่ทีน่าห้ามกินนะ ก็ได้ ฉันจะลองก่อน พาสต้าดูแปลกๆงั้นใช้ส้อมกินขึ้นมากลิ่นหอมดีนะ แล้วรสชาติล่ะ โอ้ ก็ไม่เลวเลย และฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้วด้วยฉันเติมซอสมะเขือเทศลงไปในสปาเกตตี้สักหน่อย มันต้องอร่อยขึ้นเป็นล้านเท่าแน่ จูลี่ เธอทำลายความอยากอาหารของฉันนะด้วยหน้าแย่ๆของเธอเนี่ยมันอร่อยจะตาย แล้วเข้าอย่าทำหน้าแบบนั้นสักทีนะ ทีน่าหยุดขออาหารได้แล้วด้วย ออกไปนะ มาสำหรับฉันคนเดียว อร่อยจัง เออ น่าขยงอะพวกเธอกินไปได้ยังไงกัน มันดูแย่แล้วรสชาติต้องแย่กว่านั้นแน่ๆแล้วใครต่อล่ะ ทีน่า แล้วเข้า ได้เลย ฉันได้พาสต้าสุดหรูราคาแพง กับอาหารทะเลอีกแล้วอ่ะน่าขยะแขยงอ่ะ ไม่นะ ฉันไม่ชอบอ่ะ จูลี่กินไปได้ยังไงกันเนี่ยพวกนี้เนี่ย ฉันอยากได้พาสต้าของเธอจริงๆล่ะ ไม่หรอก็ได้มาดูกันว่าเป็นฝันร้ายแบบไหนกัน มันคืออะไรอ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากกินแบบนี้เลยอะฉันไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต โอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้น มันคือผลงานชิ้นของการทำอาหารนะ โอ้ไม่นะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะจ่ายเธอ นี่มาเปลี่ยนกันไหมทีน่า โอ้แน่นอนฉันเห็นด้วย ใช่แล้วฉันไม่ได้กินบะหมี่สุดโปรดมานานแล้วล่ะ งั้นก็ตกลงใช่ไหมเอามาให้หน่อยสิ โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะได้กินพาสต้ากับอาหารทะเล มันอร่อยเกินบรรยายยายคนจนเอ้ยกินเหมือนหมาป่าที่หิวโหยเลย แล้วนี่คืออะไรเงินเหรอ ใครต้องการมันกันแน่ เอามาเช็ดมือดีกว่า เสร็จแล้ว อะไรอะเงินเหรอ ไม่มีใครต้องการงั้นฉันจะเก็บมันไว้เองแล้วกันนะ ฉันจะไปซื้อกระเป๋าแล้วก็รองเท้าด้วย อยากรู้จังเลยว่าฉันได้อะไรอะ ฮะนี่เราก็เล่นยังไง ฮะคนธรรมดากินได้ยังไงมันคืออะไรเนี่ย ต้องกินยังไงล่ะ เอามาให้ฉันสิเดี๋ยวทำให้ดู มันคือกาแฟสำเร็จรูปนะแค่แกะซองแบบนี้แล้วก็เทลงในน้ำ แล้วก็ใส่ปากนิดหน่อยฮะ มันอร่อยมากจากนั้นผสมให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้ ดูสิว่าฉันดูสง่าแค่ไหนนี่คือเครื่องดื่มของเทพเจ้าล่ะ ฟีบี้ส่งให้เธอหน่อยสิ เครื่องดื่มของเทพเจ้างั้นเหรอ กลิ่นมันแย่มากนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย รสชาติก็แย่จริงๆฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนจะไม่กินอีกแล้ว เธอเป็นใครถึงมาบังคับฉันเนี่ย เราก็ได้จะลองอีกสักหน่อยแต่รู้อะไรไหมเฮ้ นั่นคือดาราฮอลลีวูดดิ โอ้ฉันเห็นไปแล้วดีจังไม่มีใครเห็นนะ อ๋อใช่ฉันดื่มหมดแล้วล่ะตาใครล่ะฟีบี้กินแล้วเข้า ฉันพร้อมอยู่แล้ว แล้วมันคือกาแฟสตาร์บัคส์เจ๋งไปเลยมาลองกัน สุดยอดอร่อยมากๆฉันรักกาแฟแก้วนี้ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่าฉันจะลองข้างในด้วย ฉันชอบจัง ทีน่ามองอะไรอะเธอทำให้ฉันไม่อยากกินอาหารจริงๆนะอยู่สักทีเถอะเปิดฝาได้แล้ว ได้เลยด้วยความยินดี โอ้โหเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจัง แต่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตต้องใช้ยังไงล่ะ เอามาส่องน้ำมูกพอดีเลย เอ้ยน่าขยะแขยงอะ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วย โอ้ช็อกโกแลต ฉันชอบช็อกโกแลตนะ มันอร่อยมากๆแล้วมีอะไรอีกนะ ขวดอะไรเนี่ย มันเขียนว่าอบเชย แย่ที่สุดเลยฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้ว แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมโอ้กาแฟมันสีทองด้วยเจ๋งใช่ไหมฮะทีหน้าฟันของเธอก็เป็นสีทองทั้งซี่เลยมันดูแพงเป็นล้านน่ะ ฉันหวังว่าเธอจะประทับใจกาแฟแสนแพงแก้วนี้นะแต่เธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยลูกค้าเลยไม่ถ่มน้ำลายในร้านอาหารนะเธอต้องดื่มสิ ดีขึ้นเยอะ งั้นไปต่อกันเลย และครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้เจ๋งไปเลยมันคือเบอร์เกอร์ ครั้งนี้ฟีบี้โชคไม่ดีเท่าไหร่เบอร์เกอร์ของเธอถูกสุดๆแต่ทีน่าได้เบอร์เกอร์ราคาแพงและมันก็ดูน่าทึ่งมาก ในที่สุดคุณหนูจูลี่ของเราก็ได้อาหารที่เหมาะสมกับเธอแล้วมันคือเบอร์เกอร์สีทอง แต่ว่าทีน่าไม่รอคนอื่นเลยเธอเริ่มแล้วล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยง อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะชุดฉันเปื้อนหมดแล้วเห็นไหม โอ้แม่จ๋าเธอเป็นสัตว์หรือยังไงกันเนี่ย ไม่มีมารยาทเลยสักนิด ฟีบี้กินเบอร์เกอร์ของเธอได้แล้วนะ
Oh my.
อ๋อด้วยความยินดีฉันหิวมากแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยอะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแน่นอนฉันมีซอสด้วย เพิ่มลงไปในเบอร์เกอร์เลยมันจะได้อร่อยยิ่งขึ้น ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยนะเจ๋งมาก เอาล่ะมาลองกัน สุดยอด อร่อยขึ้นเป็นล้านเท่า เฮ้ยเธอกินเข้าไปได้ยังไงกันนี่มันไร้วัฒนธรรมสุดๆฉันต้องลืมเรื่องนี้ด่วน เธอต้องการอะไรอ๋อตาฉันแล้วในที่สุด ฉันหิวพอดีฉันต้องการความช่วยเหลือ เอาถุงมือมาให้ฉัน แบบทองคำนะในที่สุดออกไปได้แล้ว ต้องการอะไรเงินเหรอก็ได้เอาไปสินายอยากได้เท่าไหร่กัน ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เอาไป$1ก็พอแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ได้เวลาที่ฉันต้องกินอาหารแล้ว เบอร์เกอร์อันนี้ดูน่าอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อฉันไม่อยากให้มือเลอะด้วย เอาล่ะฉันมีถุงมือสีทองแล้ว และมันน่ากินมาก โอ้สุดยอดไปเลย มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้มันคือช็อกโกแลตเจ๋ง แต่ว่าละลายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี ฮ่าฮ่า ทำยังไงดีอะ อ๋อใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันสามารถทำมันแข็งได้ด้วยน้ำแล้วก็น้ำแข็ง สิ่งที่สนุกที่สุดก็คือฉันสามารถทำช็อกโกแลตเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการนะมาลองกัน อร่อยมาก สุดยอด ตอนนี้ก็บีบใส่น้ำเย็นๆแล้วก็ดูช็อกโกแลตรูปหัวใจของฉันสิ สวยจังเลย เหมือนเครื่องประดับใช่ปะ เธอชอบหรือเปล่า มาลองกันดีกว่า อร่อยมากๆพิเศษนะ จูลี่ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ในที่สุดโอ้ฉันได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน เจ๋งอะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยน้ำแข็ง อย่างน้อยของฉันก็ไม่ละลายแล้วกัน มาลองกันดีกว่า ทำไมกัดไม่เข้าเลย เราเข้าเข้าสิหักสิ ทำไมมันถึงไม่ได้ผลเลยอะโอ้ยช็อกโกแลตของฉันมันแข็งเกินไป แล้วเข้า ไม่ได้ผลไม่ระคายเคือง โอ้จูลี่ระวังหน่อยสิ มาวาดอย่างอื่นดีกว่า โอ้ดูเจ้าแมวตัวนี้สิออกมาสวยอร่อยมากๆด้วย ฉันก็อยากกินช็อกโกแลตเหมือนกัน พวกเธอตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะเปิดพร้อมกันเปิดเลย โอ้มันคือบะหมี่เจ๋งอะอยากรู้จังว่าใครได้อันที่ร้อนใครได้อันที่เย็น โอ้เข้าใจแล้วจูลี่ได้อันที่ถูกแช่แข็งงั้นของที่นั่นก็ร้อนสิ เจ๋งไปเลย ฉันมีความสุขจังมาลองกันดีกว่าโอ้ สวยมาก แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันรู้สึกว่าปากฉันจะไหม้ มันเผ็ดอย่างไม่น่าเชื่อโอ้ ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วจูลี่บาย โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเธอสามารถละลายบะหมี่ของฉันได้ พอเราหายใจมาทางนี้นะ โอ้เจ๋งจังเลยบะหมี่ของฉันร้อนแล้วก็อร่อยเหมือนกันมาลองกันดีกว่า โอ้ดูสิ มันอร่อยมาก เจ๋งอะ โอ้เป็นเพราะบะหมี่นะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก ดูเหมือนว่าจูลี่อยากเปิดฝาก่อนนะเธอเลยหลอกล่อทีน่า และมันก็คือพิซซ่า โอ้ดูน่ากินมากๆ อยากรู้จังว่ามันร้อนหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ มันร้อนแล้วก็ชีสยืดๆสุดยอดไปเลย ดูสิว่าน่ากินแค่ไหน
Let's go!
ว้าวนั่นมันน่ากิน เปิดได้แล้วทีน่า
Oh.
โอ้ไม่นะ ส่วนของฉันมันถูกแช่แข็งจะกินได้ยังไงอะแบบนี้ไม่ชีสยืดแน่ๆมันแข็งเหมือนหินเลย ฉันกินไม่ได้อะ โอ้ยไม่แล้วฉันจะไม่กินอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียได้ ฉันรู้ว่าจะทำให้เธอกัดมันได้ยังไง เธอแค่ต้องเอาเข้าปากไว้ พร้อมนะ เธอชอบพิซซ่าหรือเปล่า โอ้ฟันเธอหลุดไปซี่หนึ่งแต่ฉันคิดว่าหมอฟันน่าจะแก้ไขได้ อะไรกัน ไม่จริงรอยยิ้มที่สวยงามของฉัน ฉันจะไม่กินพิซซ่านี่อีกแล้ว งั้นมากินของฉันไหม มากินของอร่อยด้วยกันนะ ขอบคุณนะจูลี่ อยากรู้จังว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ รีบเปิดเร็วเข้า เริ่มจากทีนะ โอ้ว้าวมันคือวาฟเฟิลแต่ว่าอันนี้แช่แข็งแน่นอน ใช่ ฉันได้แบบแช่แข็งอีกแล้ว จะกินได้ยังไงเนี่ยมันแข็งมาก จูเลียเธอได้อะไร แล้วเข้า มาหาคำตอบกัน โอ้วาฟเฟิลของฉันร้อนมากตอนอย่างนี้สิกินหอมสุดๆ เราไม่ไหวแล้วล่ะ มาลองกันอ้ายร้อนมาก มันร้อนเกินไปแล้วโอ้ทีน่าช่วยด้วย โอ้ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันจะลองวาฟเฟิลต่อ ใช่แล้วฉันต้องการส้อมและก็มีดในการกิน โดยวิธีนี้ฉันสามารถกินได้หมดแน่นอน โอ้พระเจ้า อร่อยมาก ทีน่าทำอะไรอยู่นะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันเฮ้ย อ๋อ ได้ผล แต่รสชาติแย่มาก ฉันจะไม่กินอาหารแช่แข็งแบบนี้อีกแล้ว ทีน่า นี่ทีน่า จะเรียกเธอแค่ครั้งเดียวนะ แล้วเข้าทีน่า ทีน่า ฉันมีไอเดียนะ มากินวาฟเฟิลของฉันด้วยกันเถอะ มันมีความสุขสองคนแน่นอน หยุดนะทีน่า ครั้งนี้เราตัดสินใจกันว่าใครจะเปิดก่อนด้วยเกมนิวนักสู้ ใครจะชนะครั้งนี้นะ เราต้องตัดสินใจกันแล้ว โอ้เย่ทีน่าชนะ เปิดเลย โอ้ มันคืออะไรดูแปลกๆจังเลย มาดูกันว่าเด็กกว่าจูลี่ได้อะไร เราไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรในจานของเธอ
Let's go!
แล้วเข้าจูลี่เปิดได้แล้ว
Oh.
โอ้ มันคืออมยิ้มล่ะ
Yummy.
เจ๋งไปเลย แล้วมันก็แข็งด้วย แต่ว่าลิ้นฉัน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วมาแกล้งทีน่ากันเถอะ เหมือนกับว่า โอ้ไม่นะลิ้นของฉันกำลังติดกอมยิ้มเย็นๆนะทีน่าช่วยฉันด้วยฉันติด ดึงแรงๆลิ้นฉันฮ่าฮ่า ได้ผลแล้ว อะไรฉันฉีกลิ้นของเธอออกมา มันอยู่นี่ต่างหากแล้ว เธอแกล้งฉันแต่ช่างเถอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะใช้หลอด ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งคาราเมลกัน ดูนี่สิสวยมากเลยแล้วก็อร่อยด้วยนี่ขอลองมาได้ไหม อยากลองเหรอไม่ละ ถึงเวลาของอาหารจานใหม่ไปดูกันว่าใครจะเปิดเป็นคนแรก โอ้จูลี่ชนะทีน่าเราต้องเล่นอย่างยุติธรรมนะจูลี่เปิดเลย มันคือนักเก็ตเจ๋งจัง แล้วมันคืออะไรร้อนหรือเย็น โอ้มันร้อนมากๆลองเลย อร่อยใช่ไหมตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าทีน่าได้อะไร เร็วเข้าทีน่าเปิดฝาได้แล้ว โอ้มันถูกแช่แข็ง นักเก็ตแช่แข็งไม่อร่อยเท่านักเก็ตร้อนๆแน่นอน อาจทำให้เธอฟันหลุดอีก 2-3 ซี่ก็ได้ หรือว่าเธอจะให้มันร้อนขึ้นนะด้วยอะไรสักอย่าง โอ้ยแล้วเข้า ทำอะไรนะ
Oh yeah.
ฉันต้องลองมันโอ้ยไม่ โอ้ใช่แล้วฉันสามารถอุ่นนักเก็ตได้ ด้วยที่หนีบผมไง มันทำให้ผมฉันร้อนได้มันก็สามารถละลายนักเก็ตได้อย่างแน่นอนแค่ต้องรอนิดหน่อยอีกนานแค่ไหนอะเฮ้ยโอ้ดูสิมันพร้อมแล้วดูสิจูลี่ มันอร่อยมากมาก คุ้มค่ากับการรอ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว อะไรรอพวกเธออยู่ โอ้มันคือโกโก้แล้วก็มาร์ชเมลโล่
Here we go!
ทีน่าได้โกโก้แช่แข็งแน่นอนส่วนจูลี่ได้แบบร้อน เอาล่ะฉันจะใช้หลอด เอาไม่มันไม่ได้ผลเลยมันแข็งเหมือนหินนะ เร็วเข้าสิ
What? Oh.
Okay.
งั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว การเลียจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะ โอ้ฉันโชคดีมาก ฉันสามารถดื่มโกโก้แสนอร่อยของฉันได้แต่มันร้อนเกินไปฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แล้วฉันจะสวมถุงมือ ดูนี่สิ มันจะช่วยฉันได้ในการจับแก้ว ตอนนี้ก็ไม่ร้อนสักนิด มาลองกันเลย อร่อยมากๆฉันชอบจัง